สภาวะ Burn out หมดไฟจะหมดไปถ้าคุณใช้ Matrix นี้ Matrix นี้ก็คือ Matrix ที่ชื่อว่า EisenhowerMatrix เป็น Matrix ที่ใช้ในการบริหารจัดการงานด่วนและงานไม่ด่วนช่องแรกที่เราจะต้องบริหารจัดการเลยนะครับ คือช่องที่ 4 ช่องด้านขวา ด้านล่างที่ไม่ด่วนและไม่สำคัญ งานช่องนี้เราจะต้องตัดทิ้งไปเลยนะครับ เมื่อเราจัดการงานในช่องที่ 4 ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เราก็จะได้เวลาเพิ่มขึ้นมา 1 ช่องแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูช่องถัดไปงานในช่องที่ 2 งานที่ด่วนแต่ไม่สำคัญตรงนี้เราสามารถมอบหมายให้คนอื่นไปทำได้หรือไม่ เพราะมันเป็นงานที่ไม่สำคัญ แต่มันมีความเร่งด่วน ถ้าเราโฟกัสการทำงานในช่องที่ 3 ไม่ด่วนแต่สำคัญมากๆนะครับ งานพวกนี้คืองานอะไร เช่น การฝึกอบรมพนักงาน การ upskill พนักงาน การช่วยให้เขามีอำนาจ มีความเข้าใจในการตัดสินใจได้อย่างถูกต้องเมื่อเขาเกิด skill เหล่านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาคนนั้นแหละครับที่จะมาช่วยคุณในการจัดการงานในช่องที่ 1 ก็คืองานที่ด่วนและสำคัญ ตรงนี้คุณก็จะมีเวลาบริหารงานได้มากขึ้น และคุณก็เอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปพักผ่อน คุณบริหารจัดการงานด้วย Matrix Eisenhower ในลักษณะที่ผมได้แชร์ไปแล้วเนี่ย ผมคิดว่าภาวะ Burn out หรือหมดไฟในการทำงานก็จะหมดไปอย่างแน่นอน หากเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับวิธีการบริหารจัดการงานแบบนี้ สามารถแชร์เข้ามาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ